กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาด้วยนะครับนะสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับยินดีมากครับที่กดเข้ามาในคลิปนี้นะวัตถุประสงค์ของคลิปนี้มีมาเพื่ออะไรนะครับก็คือเอามาขำๆนั่นเองนะก็คือไม่มีความรู้อะไรเลยแม้แต่นิดเดียวแล้วก็เพื่อพวกคุณไงล่ะชาว Ragnarok M Classic ที่เล่นอยู่และสงสัยว่าเกมนี้นี่เนี่ยมันน่าเล่นขนาดไหนหรือไม่มีความรู้เลยนะครับไม่มีความรู้เกมนี้จะไปรอดหรือเปล่าสนุกขนาดไหนเราก็มาเราชมดีกว่านะครับนี่คือจุดประสงค์ของผมเลยไม่รอช้าเราก็มาดู gameplay กันเลยดีกว่านะครับโดยที่ gameplay ปกติเนี่ยมันก็เป็นเกมแนว turn based อย่างนี้นี่แหละมีตัวละครนะครับเอามา turn based นะครับที่ดูจากภาพนะผมไม่ค่อยรู้ลึกเลยนะครับปัจจุบันนี้ผมขอบอกเลยว่าที่พูดอยู่ตรงนี้เนี่ยไอ้บีมยังไม่ได้เข้ามาเล่นแบบจริงๆจังๆเลย <laughs> เดี๋ยวคุณก็จะรู้เองเหตุผลว่าทำไมผมถึงยังไม่ได้เข้ามาเล่นนะครับเวลาตอนนี้ก็คือตี 1จะตี 2แล้วยังไม่เล่นเกมเลยวันแรกก็จะหมดไปแล้วนะคลิปก็คือจะเป็น day 1แต่ทำไม day 1ไอบีมันดูเหมือนเกินไปแล้วก็มารอดูเลยดีกว่าถึงเหตุผลและทำไมถึงอยู่ตรงนี้นะครับมารอดูกันเลยดีกว่านะโดยที่แนวทางการเล่นของผมก็จะดุ่มๆนะความรู้ค่อนข้างจะแบบ 100% เนี่ยความรู้จะมี 10% จากที่หามานะอาจจะรู้แค่ว่าตัวเดียวเท่านั้นที่หาอยู่ตอนนี้คือตัวอะไรแค่นั้นที่เหลือผมจะคิดว่าผมจะเล่นแบบskill แล้วเอาใส่ไปดูเลยนะครับดูซิว่ามันจะรอดหรือเปล่าสายฟรีจะเป็นยังไงนะครับเล่นแบบดุ่มๆแบบนี้นะไม่จำเป็นต้องซีเรียสมากมันจะสนุกไหมนี่ครับก็มาดูเลยนะอันนี้ถือว่าเล่นเผื่อเพื่อนๆที่ไม่มีเวลาด้วยแล้วก็อยากจะรู้กันนะ นะครับอันนี้ก็สาธยายมาแล้วนะส่วนใครที่ดูแล้วจะทำตามนี่ครับผมบอกเลยว่าห้ามทำตามนะผมคิดว่าน่าจะซุยมั่วซั่วตัวหลิงหรือว่าจะเสี่ยงเป็น ID พังหรือว่าตามที่เขาบอกว่าเฮ้ยทำตามนี้คือ ID พังแน่นอน ID ไม่จะมั่วซั่วหมดนะดูเอาบันเทิงเอาแล้วกันนะครับเพื่อนๆคนที่เข้ามาก็คงจะดูบันเทิงอยู่แล้วเนาะ IB มันไม่ค่อยมีสาระอยู่แล้วนะแล้วก็ที่เห็นตอนนี้นะครับคือกระบวนการของผ่านบทดำนะบทนำเมื่อกี้เนี่ยก็ดูไม่ครบเหมือนกันผมก็ skip มานะก็คือ skip ในโทรศัพท์มาเรื่อยๆนะครับก็อันนี้คือเป็นบทนำเรื่อยๆก็คือง่ายๆคือเวลาเราจะ reroll เนี่ยเกมเวอร์ชันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นเวอร์ชันที่ reroll หาตัวละครเนี่ยง่ายมากเพราะว่าแจกวันแรกผมไม่รู้ว่ามันแจกถึงวันไหนนะมันแจกของดีจริงๆนี่ครับมาดูเหตุผลดีกว่าว่าทำไมถึงมันแจกของดีเนี่ยผมตั้งหน้าตั้งตา reroll นะก็คือเล่นมาสักพักก็ถึงมีให้ตั้งชื่อนะครับและเราก็จะได้ค้นพบกับชื่อในเกมนี้นะผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ชื่อเคนชนกแน่นอนนะเพราะว่าผมจะวนหาสุ่มตัวละครที่ต้องการนั่นเองดังนั้นชื่อเนี่ยมันต้องแบบว่า B1 B2 B3 หรือว่าหลากหลายไปเรื่อยๆเพราะว่ามันไม่คงจะแบบว่า ID เดียวแล้วแบบว่าได้ตัวตามที่ต้องการแบบฟรีๆแน่นอนนะครับก็เลยตั้งชื่อเป็นวิตามิน B1 ขึ้นมาแล้วนะฮะดังนั้นเราก็มาดูดีกว่าว่าวิตามิน B1 เนี่ยมันจะไปจบที่วิตามิน B เท่าไหร่นะครับที่จะได้ตัวที่ผมต้องการนั่นเองนะ <laughs> ตอนนี้ก็ได้เวลาเล่นจริงๆแล้วสักทีหนึ่งนะครับ มาทายดีกว่าว่าตัวละครตัวนี้นะเป็นตัวที่เท่าไหร่ในการโลผมนะในคลิปเนี่ยคือวิตามิน B1 นะครับลองทายดูนะแล้วของที่ผมได้ตัวละครที่ดีได้ก็ไม่ได้กุ๊กกูไม่ก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะครับแม่งลุกดุยด้วยนะแบบว่าตัวพ่วงมันไม่ได้เดือดขนาดนั้นนะมาดูเลยดีกว่าว่าวิตามินที่เราจะได้เจอคือวิตามินอะไรนะฮะ ฟู วิตามิน B22 ครับ <laughs> โอ้ยจะรั่วรีมาทั้งหมด 22 ID นั่นเองนะครับ ตัวละครที่ผมอยากได้เนี่ย จริงๆก็เป็นในตัว rate up เนาะ คือขอแค่ rate up เนี่ยมันตรงสายนะครับ ก็คือตรงที่ rate up ตรงที่เรียกเนี่ย ก็คือมันจะมี 2 ตู้ใช่ไหมครับ ตู้ธรรมดากับตู้ rate up ก็คือเอาให้ได้ rate up แทโฮนั่นเองนะ จริงๆคือตัวดาวแบบว่าเกมนี้มันจะแบ่งแบบว่า C1 C0 C2 C3 เนี่ย คือเพื่อได้มาตัวแรกเปล่าๆเนี่ยมันไม่โหดนะครับ มันต้องเปิดให้ได้ซ้ำอย่างน้อยอีก 2 ตัวเนาะ รวมกันเป็น 3 ตัวที่ได้ซ้ำ ถึงจะแบบว่าเดือดดาลนะครับ ดังนั้นระดับสายฟรีก็ต้องมีมาก่อนแหละสักอันนึง แล้วก็ค่อยหมุนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เนี่ยตู้ rate ธรรมดาเนี่ย คือผมกดไปละไม่ได้อะไรนะครับ เกลือนั่นเองนะ ดังนั้นเราก็จะมา enjoy เกมเลยดีกว่าว่าระบบในเกมจริงๆแล้วมีอะไรกันดีกว่านะครับ ไปดูเลย นี่นะครับเป็นระบบแรกนะครับ หรือว่าเป็นระบบดั้งเดิมเลยคือเหมือนเป็น quest เนื้อเรื่องก็คือผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือเป็น key หลักในตอนนี้ที่ผมต้องทำให้ได้ก็คือพยายามผ่านกุญแจทางข้างบนนะครับที่แบบว่า 189/105 นะมันให้เกินมาเยอะมากในช่วงต้นนะครับ แต่จริงๆก็คือเราผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะหมดไปสิ่งที่เราต้องทำใหม่ก็คือรอในวันถัดไปแล้วก็ผ่านด่านไปเรื่อยๆวนลูปอยู่อย่างนี้นะครับ key หลักๆก็จะอยู่ที่น่าเป็นกุญแจตรงนี้ครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็น น่าจะมีแพ็คสำหรับเพิ่มกุญแจนี้ด้วยนะครับ ส่วนตัวผมไม่ได้โฟกัสเรื่องตรงนั้นก่อนนะครับ มา enjoy กับฟรีๆก่อนนะ ถ้าติดใจก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะ นี่ก็คือเป็นระบบแบบว่า gameplay คร่าวๆนะครับ auto หรือว่าจริงๆเรากดมือก็ได้นะครับ แล้วอีกหนึ่งรูปแบบคือเราสามารถจัดทีมได้นะ แบบที่ผมขึ้นให้ในตอนนี้เลยนะครับ เล่นไปเรื่อยๆเกมจะบอกว่ามีระบบจัดทีมด้วยนะครับ แล้วแต่ว่ามีแบบรูปแบบพื้นฐานสมดุลแบบโจมตีหรือรูปแบบป้องกันนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ลองไป create ดูได้นะ เผื่อใครเข้ามาเล่นนะ ก็คือมันค่อนข้างจะหลากหลายอยู่มั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่รู้ว่าคิดว่าหลากหลายไหม แล้วก็แบบไหนดีที่สุดเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ
私の前にひざまずきなさい。
นี่ครับ หมดแล้วนะ การที่เราจะเพิ่มกุญแจได้เนี่ยคือ น่าจะมีกล่องกุญแจนะครับ แล้วก็ อีกหลายๆทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพงเป็นแพ็คปะ น่าจะใช่นะ แต่ผมก็ ไม่ได้มาเจาะจงเรื่องแพ็คเป็น หลักสำคัญอยู่แล้วนะครับ เรามาใช้ชีวิตมาเล่นเกมดีกว่า ถ้าเกิดว่าใครติดใจในการเล่นก็คือมีสิทธิ์จัดแพ็คได้แน่นอนนะครับ เพราะว่า มีของให้จัดแบบว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับ แต่นี่ผมก็ต้องดูๆกันไปก่อนนะ อันดับแรกเลยคือเราต้องมาดูที่กิจกรรมนะครับ สิ่งแรกที่ผมทำก็คือผมวิ่ง เรียกว่าเส้นเนื้อเรื่องบ้างที่ผ่านกุญแจนะครับ ไปได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แล้วก็คือ 125 นั่นเองนะ ก็คือมาถึงด่านนี้นะครับ แต่ก็ยังไม่เคลียร์ด่านนี้นะครับ เพราะว่า แต้มในการเล่นเนี่ยมีไม่พอแล้วนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องมา ดูกิจกรรมว่าเราได้อะไรบ้างนะ ของแบบเต็มไปหมดเลย ดูครับ อัปเกรดอุปกรณ์1ครั้งเราต้องมาทำ quest พวกนี้ต่อนะครับ ตรงนี้แหละครับที่ผมคิดว่าเป็นแหล่งนำทางเรานะว่าเราควรจะทำอะไรต่อไปนะครับ ก็ทำในส่วนของ quest กิจกรรมตรงนี้ไปเรื่อยๆนะมันเหมือนนำทางเราไกด์เราไปเรื่อยๆว่าเราควรไปทำอะไรปลดล็อกอะไรเรื่อยๆนะเดี๋ยวผมจะเอาตรงที่เด็ดๆมาให้ดูแล้วกันว่าตรงนี้เนี่ยผมทำถึงไหนแล้วบ้างนะครับ ก็ skip ไปตรงนู้นได้เลยเนาะ ก็ตอนนี้นะครับเราจะมาเช็คความคืบหน้ากันระหว่างตอนที่เราได้เริ่มเล่นจริงๆประมาณตี 1กับตี 2ป่ะเวลานี้คือประมาณตี 3นะครับตี 3:40เนาะใช้เวลาประมาณกี่นาทีชั่วโมงกว่าๆนะครับเกือบ2ชั่วโมงนะครับมาดูกิจกรรมความคืบหน้าจากตอนที่ผมให้ดูคือตอนที่สคริปต์ทำสคริปต์คือตรงแบบนี้นะครับเราก็เดินทางมาเรื่อยๆเคลียร์ quest ทำของไปเรื่อยๆก็คือไม่ได้ทำเกินเลยอะไรไปมากกว่านี้ก็มาถึงหน้าที่3นะครับ ก็ได้ของมา เยอะแยะตะแปะหมูเลยนะครับอัปเกรดอัศวินจริงๆก็ไปได้ไกลกว่านี้นะที่ผมคิดนะแล้วก็พอถึงในส่วนของ arc นี้แล้วเนี่ยสิ่งที่เด็ดจริงๆตอนนี้ก็คือเพื่อนๆอาจจะงงว่าเฮ้ยมันมีอะไรบ้างนะครับมันมีหอร้อยชั้นนี่ครับเข้าไปตีปุ๊บก็จะได้ของแบบเด็ดดวงเหมือนกันของข้างในก็ตามมูลค่าตรงนี้เลยก็ไต่ไปให้สูงสุดเท่าที่จะสูงได้นะครับนั่นแหละมันก็เหมือนกับตีมอนทั่วไปอาจจะมีแบบว่าปรับ adapt นู่นนี่นั่นนะครับก็หลักๆก็คือ gameplay มันก็จะเป็นแบบที่ผมเห็นนะครับที่ผมให้เพื่อนๆดูแบบรวดเร็วนั่นแหละก็ auto นะครับจริงๆมันจะมีหลากหลายมากกว่านี้คือแบบจัด skill อะไรลึกไปกว่านี้นะครับแต่ gameplay โดยผิวเผินตอนนี้นะครับในวันแรกๆเนี่ยก็คืออาจจะเพียงเท่านี้ก่อนยังไม่มีลึกอะไรนะครับบางช่องอาจจะแบบว่ามีแบบ Arena แล้วนะครับตอนนี้ผมก็ปวดมาถึง Arena แล้วแต่ผมก็คิดว่าจะ Arena ให้เพื่อนๆดูแล้วก็ก่อนที่จะไปนอนกันแล้วนะครับอันนี้คือทีมป้องกันแบบลวกๆนะครับผมก็ไม่รู้ว่า จะไปได้ถึงขั้นไหนเนาะ skill ล่วงหน้าก็ไม่จำเป็นต้องมีเพราะว่าผมไม่รู้ว่า skill ไหนดีที่สุด ก็บันทึกไว้ก่อนนะครับเราจะมาดู gameplay ในการต่อสู้กันว่าเล่นแล้วเป็นยังไงนะครับ ก็ไปเลย นี่ นะเราก็จะสุ่มเปล่ามันจะสุ่มเปล่าระบบนี้ผมก็ไม่แน่ใจครับอันนี้คือระบบ Arena นะแล้วก็ไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะมีระบบ Arena PVP ที่เด็ดกว่านี้ไหมนะเออมาแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ไม่รู้นะอันนี้คืออาจจะเจอเหมือน bot อะเจอเหมือนมอนเหมือน bot อะในตอนแรกๆนะครับ ก็เราไม่สามารถกด skill ให้เองได้นะเนี่ยดูเราสามารถ control ได้แค่3 skill แรกนะครับที่ให้ setting นะที่เหลือก็คือ ไม่สามารถนั้นได้แล้วนะคือการรำ3 skill แรกเนี่ยเป็นอะไรที่ ต้องรำให้ดีที่สุดนะครับเท่าที่ผมคิดนะ
怪我人はいないわね。
เนี่ย อืม คือผมไม่สามารถกด skill อะไรได้นะครับหนักกว่าตอนที่ สู้กับ monster อีก monster บางทีมันจะกดแทรกได้นะครับอันนี้คือได้มากสุดก็คือจอง skill ล่วงหน้านะครับผมก็ ลองจอง skill ล่วงหน้ากันสักหน่อยหนึ่ง เป็นอย่างงี้นะครับ ที่ผมใช้ก็คือเหมือน skill หมู่ๆนั่นแหละ นั่นแหละ ในตอนที่แบบว่าไปตีมอนนะ ผมไม่รู้ skill แต่ละ skill แบบชัดเจนขนาดนั้นนะครับ แต่มันก็ได้แค่3 skill แรก ใครที่แบบว่ามีความรู้ก็เรียบร้อยนะครับ เหมือนคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่แบบ เต็มที่อะว่าเฮ้ยให้คุณมาแนะนำผมได้นะครับ อันนี้ผมก็คงจะ auto ไปทั้งหมดให้ครบนะ คือจุดมุ่งหมายในวันแรกหรือทุกๆวันก็คือผมว่าต้องผ่านในจำนวนพวกเนี้ยให้ได้มากที่สุดนะครับ ผ่านให้มันหมดอะผ่าน เมื่อกี้นะครับ ให้มันหมดที่แบบว่าทับ10ทับ10นะครับ อันนี้คือข้อเสียนะของเกม แนวประมาณนี้นะครับที่ใช้ ทรัพยากรในการเล่นต่อวันเนี่ยจำกัด คือ1อะคือการที่เราจะเก่งกว่าเพื่อนก็คือเราต้องเล่นมากกว่าเพื่อน สามารถทำได้2อย่างนั่นก็คือ1เลยเติมเอาแบบว่าแพ็กที่สามารถเพิ่มรอบได้นะครับผมไม่รู้ว่าปกติมัน100กว่ารอบอะสามารถมันน่าจะมีแพ็กที่สามารถเพิ่มขึ้นได้ประมาณ200รอบไหมอาจจะประมาณนั้น200กุญแจอะไรประมาณนี้หรือว่าเราต้องเล่นตั้งแต่วันแรกๆเพราะว่านั่นแหละ มันเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนไงคนที่ฟาร์มวันแรกกับคนที่ฟาร์มวันที่2มันจะมีความเหลื่อมๆกันนิดหนึ่งแต่ใดๆแล้ว จากที่ได้เล่นมาทั้งหมดเนี่ยคุณก็จะสังเกตได้ว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างใช้ community เนี่ยต่ำมากนะครับอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าในอนาคตจะมีแบบ ต้องคุยกันกับเพื่อนหนักขนาดนั้นไหมนะครับก็ที่เห็นเนี่ยคือทุก skill เรา auto เล่นได้ชิลๆนะครับแล้วก็เก็บตังค์ผมว่าเกมนี้เนี่ยที่สนุกจริงๆคือสนุกกับการพัฒนาตัวละครของเราไปมากกว่าเอาเท่าที่ไหวอะไรงี้ผมคิดว่าก็ใช้ได้นะครับ นะเดี๋ยวเราจะไป ตีนี้ไม่ต้องเสร็จก็ได้เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเฮ้ยมีอะไรให้เปิดไหมเราก็จะมาสุ่มก่อนปิดท้ายคลิปกันสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน โอเคเรามาสุ่มกันเลยดีกว่า มีกี่ roll นะครับ1 roll คือ10เปล่ามีทั้งหมด4นะ เราสามารถสุ่มได้40ใบ ขอเรียกว่าเป็นใบแล้วกันเอานี่แล้วกันเอาแบบหอมปากหอมคอแล้วกัน4ครั้งนะครับ ถ้าตัวแบบ ดู rate อะ2% 2% 2% 2% เนี่ย อันนี้คือเรียกพื้นฐานแบบว่าการันตีแล้วกัน อันนี้การันตี ส่วนปกติเนี่ย 0.02 นะครับในการออกทองนะ ที่เหลือก็ขี้เกลื่อนแค่นั้นแหละนี่ครับ <chuckles> เออ ไป เขาเรียกว่าต้องเรียกว่ามานะ ไปครับ โอ้โฮใช้คำว่ามาสิ ซื้อการ์ดอันนี้คือเอฟเฟกต์คือเพื่อนๆน่าจะยังไม่ได้เห็นเอฟเฟกต์การสุ่มเลยเนาะคือทุกครั้งที่ผม reroll เนี่ยคือผมเห็นหน้าตานี้เป็น10ครั้งแล้วแต่ผมถามว่าผมรู้ไหมว่ามันจะได้การ์ดดีหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้เลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ทองเปล่าอ้าวเฮ้ยอันนี้เฮ้ยอันนี้เฮ้ยโอ้โฮไหลได้จริงเฮ้ยโอ้โฮกูตื่นเต้นโดยไม่รู้ตัวเลยอันนี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมดแดง2ใบนะครับแดงแรกก็คือเป็นในด้านฟ้านี่ไม่ต้องบวกขี้เกื้อน นะครับแดงแรกก็คือเป็นแบบเขาเรียกว่าตัว4ดาวไหมนะครับ แล้วเนี่ย5ดาวเว้ย โอ้โฮ บ้าเฮ้ยโอ้โล่ ลูดี้ ลูเดียส ลูดูอะไรสักอย่างหนึ่ง ถูกปะ โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ย เกลือไปวะ แถวบ้านเรียกเกลือปะ แถวบ้านเรียกเกลือปะ ไหนดูดิหน้าตามันดูไม่เท่เลยอ่ะ โอ้โห กูว่ากูเกลือแน่ๆนะครับ <laughs> เออ ไปกันดีกว่า
何か素敵なことがあるかも。
นะครับ ก็ได้เห็นกันแล้วเนาะ ไปกันต่อครับ ไม่น่าจะแบบว่าได้ดีละ โอเค อันนี้คือไม่แตก ไม่แบบว่าไม่มีอะไรแล้ว ก็เปิดไปนะครับ ไอ้หัวหน้ากองอารักขานี่จะทำกูเป๋เลยนะครับ ซื้อ ประทับตา ไม่มีเอฟเฟกต์พุ่งครับ ไม่มีฮะ เฮ้ย โอ้ จบละ
私の強敵になるなんて
เออ
運がないわね。
หัวหน้ากองอารักขาเล่นกูซะแล้วนะครับ โบ๊ะ บะ บะ บึ มีเอฟเฟกต์ไหม ใส่แรงเข้าไปหน่อย โอเค เหี้ยกูเกลือละนะครับ ก็นั่นแหละฮะ เรทมันค่อนข้างจะแบบยากครับ แต่ก็หามาได้ง่ายไหม อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจก็ต้องรบกวนพี่ๆเพื่อนๆบอกกันด้วยนะครับว่าเรทมันเป็นยังไงนะ ไหนดูซิไอหัวหน้ากองอารักขากูเป็นยังไงเนี่ย ภาพมันเป็นยังไงไหนดูซิ ไอ้ลุงไอ้ลุกเนี่ย passive ครับ เพิ่มอัตราบล็อก รับโล่ HP สูงสุด แล้วมันไม่มีทรอนนะดิ มันไม่มีความว่าทรงไม่มีทรอนนะครับ เนี่ยคือมันไม่สามารถเรียกแต่ว่าเรียกว่าเรียกตีนได้เนี่ยครับ ก็ขี้เกลื่อนนะ อันนี้น่าจะใช้คำว่าขี้เกลื่อนไหม ผมไม่รู้ว่าอันไหนดีกว่ากันนะครับ ในทั้งหมดนี้นะ เอาง่ายๆคือขี้กากขี้เกลื่อนนะ อันนี้คือแบบนี้เลย เฮ้ย กดไป ให้มันแบบว่าไปถึงแบบการันตีได้ง่ายๆแค่นั้นแหละ
夢が叶いますように。
นะครับ เส้นทางการจะพาไปสู่การันตีครับ <chuckles> มันคงจะไม่ออกถี่ๆขนาดนั้น ดวงคนเรามัน งั้นขอหวังหน่อย เฮ้ย ใส่แรงเอาไว้หน่อยลูก ซื้อ เงียบ ใบเดียว
まだまだ修行が足りませんね。
<chuckles> ก็ประมาณนี้ครับกับเกมนี้นะครับSeven Knights Rebirth นั่นเองนะครับ ใครไม่อยากจะบอกว่าใครอยากให้ทำต่อก็ทำ คงจะยากนะครับ มันทำรายวันคงจะเด็ดเกิน ก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรมา อาจจะมาอัปเดต หรือจะมี Day 2 ไม่รู้นะครับ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันดูไม่รู้เรื่องหรืออะไรก็ตามนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไลฟ์หน้าจะเป็นคลิปอะไรอะไรก็คอยติดตามกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ผม RERABEAM ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย